น้ำชาชีรณัฐเคลื่อนไหวถึงแอนค่ะ ล่าสุดน้ำชาไปเป็นแขกรับเชิญในช่อง YouTube ตอนน้ำชาชีรณัฐปล่อยซิงเกิลในรอบ สิบ ปี เลิศมงลง อี พี สิบสาม ซึ่งน้ำชาได้เผยในรายการบางช่วง ตอนแสดงเนี่ยยากกว่างานเพลงอีกนะ เพราะการแสดงเราเป็นคนอื่น การร้องเพลงมันคือตัวเรา แต่ถ้าตัวละครของเราต้องซึมซับกับความเป็นละครนั้น การแสดงก็ใช้พลังเยอะ แต่ก็สนุกดี การแสดงมันเลือกไม่ได้ ต้องทำทุกบทบาท เรื่องแรกที่เล่นเป็นตัวร้าย เป็นเรื่องที่พลิกตัวเราไปเลย จากเมื่อเล่นเป็นตัวดีก็คือ เราเนี่ยเล่นร้ายและเราก็ชอบมาก พี่แอนเขาชอบให้โอกาสเรานะ ยากมาก เราใช้เวลาในช่วงพักกลางวัน เข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำเลย ช่วงพักกลางวันเองเราก็นั่งร้องไห้เพราะมันเครียด เราก็หายตัวไป บางทีนอนไม่หลับ เราก็บอกพี่แอน ชามไม่ไหวแล้ว สุดท้ายพี่แอนเขาก็สอนว่าเราจะต้องสู้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ